เม็ดมะม่วงหิมพานต์เผาโบราณติดเปลือก รสชาติหวานมัน เค็มนิด ๆ เต็มเม็ด เหมาะสำหรับคนที่เน้นสุขภาพเป็นอย่างยิ่ง รับประกันความสะอาด ปลอดภัย ถูกหลักอนามัย อร่อยแบบไม่มีไขมัน และแคลอรี่ต่ำ 1 ห่อ ราคา 189 บาท
พิธาดับคาบ้านค่ะสมราคานายกทิพย์เงินมากต้องได้ประกันเจอโซเชียลบุกถล่มเละ จากที่นายกฤษดางนุจจรัตน์ทนายความของกลุ่มราษฎรค่ะได้เปิดเผยศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งยกคำร้องไม่อนุญาตให้ประกันตัวนายอานนท์นำพาและนายพริชชิวรักษ์ในคดีการชุมนุมที่อยู่ในศาลอาญากรุงเทพใต้คนละหนึ่งสำนวนนั้นโดยในส่วนของนายพริชค่ะแม้ศาลยกคำร้องแต่ก็มีคำสั่งให้นำเอกสารเรื่องการเล่าเรียนศึกษามายื่นต่อศาลเพื่อพิจารณาค่ะส่วนนายอานนท์ศาลยกคำร้องในเหตุผลที่ว่าจะออกไปประกอบอาชีพทนายความเพื่อเลี้ยงดูแลครอบครัวโดยระบุว่ายังไม่เป็นเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งด้านศาลอาญากรุงเทพใต้ออกเอกสารข่าวระบุว่านายนรเศรษฐ์นาหนองตูมทนายความได้ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราวนายอานนท์นำพาจำเลยในคดีหมายเลขดำที่ 81671/2564 และในคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 1802/2564 และนายพริชชิวรักษ์จำเลยในคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 1180/2564 ของศาลอาญากรุงเทพใต้ทางสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศผ่านระบบบริการออนไลน์ศาลยุติธรรมซึ่งคณะผู้บริหารของศาลอาญากรุงเทพใต้ได้ร่วมกันพิจารณาคำร้องขอปล่อยชั่วคราวและเอกสารประกอบแล้วมีคำสั่งดังนี้ค่ะโดยนายอานนท์นำพาในคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 1671/2564 ที่ประชุมคณะผู้บริหารของศาลอาญากรุงเทพใต้ร่วมกันพิจารณาคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยแล้วเห็นว่าตามคำร้องประกอบการขอปล่อยตัวชั่วคราวของจำเลยที่อ้างว่ามีภารกิจที่ต้องดูแลครอบครัวและต้องทำงานนั้นเห็นว่าเหตุที่ขอปล่อยตัวเป็นเหตุทั่วๆไปไม่ใช่เหตุพิเศษที่จะเปลี่ยนแปลงคำสั่งศาลอุทธรณ์ที่ได้มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจึงมีคำสั่งไม่อนุญาตยกคำร้องและคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 1802/2564 พิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยกระทำความผิดหลายคดีหากให้ปล่อยชั่วคราวเกรงว่าจะก่อภัยอันตรายหรือความเสียหายที่เกิดจากการปล่อยชั่วคราวและในคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 1671/2564 มีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวดังนี้จึงให้ยกคำร้องส่วนกรณีของนายพริชชิวรักษ์ค่ะในคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 11805/2564 2564 ให้จำเลยนำหลักฐานตามที่อ้างว่ามีการลงทะเบียนเรียนและตารางการเรียนการสอนในภาคที่ 2 ตามที่กล่าวอ้างมาแสดงให้ชัดเจนโดยให้ทางมหาวิทยาลัยเป็นผู้ออกหนังสือรับรองแล้วจึงจะพิจารณาคำร้องขอปล่อยชั่วคราวค่ะต่อมาทางด้านของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความเห็นถึงกรณีศาลไม่ให้ประกัน2แกนนำกลุ่มคณะราษฎรผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวค่ะว่าประชาชนได้แสดงเจตจำนงด้วยการระดมทุนเงินประกันกว่า10 ล้านในเวลาไม่นานแต่ศาลอาญากรุงเทพใต้กลับไม่ยอมคืนสิทธิการประกันตัวให้เพนกวินและอานนท์เป็นอีกครั้งที่ผมไม่สามารถเข้าใจเหตุผลทางกฎหมายของศาลได้ถ้ากระบวนการยุติธรรมยังเป็นแบบนี้ประเทศของเราคงไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ ทางนี้ค่ะเมื่อข้อความจากการโพสต์ของหัวหน้าพรรคก้าวไกลเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากทั้งสนับสนุนและไม่เห็นด้วยค่ะเช่น มีประชาชนมากมายที่เข้าใจและให้กำลังใจศาลให้ทำตามหน้าที่ตอนแรกๆได้ประกันตัวแล้วยังกร่างซ่าให้โอกาสเท่าไหร่ไม่ฟังยังฝ่าฝืนคำสั่งศาลก็อยู่คุกไปดีแล้ว อ่านความเห็นพิธาแล้วรู้สึกโชคดีที่ชาติไม่ต้องพึ่งพาคนตรรกะแบบนี้ในการบริหารประเทศลำพังเป็นฝ่ายค้านเองก็ยังไม่ได้เลย มีเงินในบัญชีเยอะแล้วศาลจะให้ประกันโดยไม่ดูแง่กฎหมายหรือตรรกะอะไร สรุปเหตุผลที่ศาลจะให้ประกันตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยนี่คือให้ศาลดูว่าประชาชนระดมทุนได้เท่าไหร่ในเวลาเท่าไหร่ไม่ต้องใช้กฎหมายเอาจำนวนเงินระยะเวลาระดมมาพิจารณา นี่มึงจะเป็นนายกของประเทศไทยนี้จริงๆใช่ไหมไอพิธาไอนายกทิพย์ต้องไปโทษทนายที่ออกมาหลอกว่าได้ประกันตัวแน่นอนแต่ขาดหลักทรัพย์ไม่พอต่างหากแล้วรีบขอรับบริจาคเงินให้ศูนย์ทนายงานนี้พวกศูนย์ทนายได้เงินเข้า10 ล้านศาลไม่ได้อะไรแล้วมาโทษศาลมันต้องไปโทษทนายที่มาหลอกต่างหากเพราะมีหัวหน้าพรรคแบบนี้แหละถึงได้ก้าวไปได้ไม่ไกลหาเงินเป็นร้อยล้านก็ใช่ว่าจะประกันได้เสมอไปเงื่อนไขการให้ประกันเขามีหลักเกณฑ์อยู่แล้วทำซ้ำๆหลายๆครั้งเหตุผลปล่อยตัวก็โคตรซิมเพิลอย่างนี้ถ้านักโทษคนอื่นก็ใช้ได้ละสิปล่อยมาก็ทำอีกแล้วจะปล่อยออกจากกรงเพื่อ หากทำผิดครั้งแรกเราให้อภัยหากทำผิดครั้งที่2เราอาจจะคิดว่าไม่ควรจะทำผิดซ้ำหากทำผิดครั้งที่3แบบนี้เรียกเจตนาเราทุกคนล้วนมีเหตุผลส่วนตัวด้วยกันศาลท่านมีเหตุผลทางกฎหมายเช่นกันกับการกระทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
มาเปิดประเด็นค่ะอ่วมแน่นอนเทพมนตรีปูดข่าวกรกฎาคมนี้เช็คบินกลุ่มบงการม็อบถึงเวลาชำระล้างแผ่นดิน จากกรณีค่ะที่ทางด้านของสำนักข่าว The Truth ได้มีการรายงานถึงข้อมูลวงในเกี่ยวกับรายละเอียดเบื้องลึกของการที่แกนนำได้รับการปล่อยตัวคือเพนกวินและอานนท์แต่ผลสุดท้ายปรากฏว่าไม่ได้รับการปล่อยตัวโดยทางด้านของสำนักข่าว The Truth ค่ะได้มีการทราบข้อมูลจากวงในก่อนหน้านี้ที่ได้มีการยืนยันว่าการปล่อยตัวแกนนำทั้งสองคนรวมไปถึงแกนนำราษฎรคนอื่นๆที่ได้รับการปล่อยตัวออกมาก่อนหน้านี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องค่ะถูกโยงไปสืบถึงต้นตอของเบื้องหลังม็อบโดยมีข้อมูลลับๆอยู่4รายด้วยกันเรียกว่าเป็นระดับบิ๊กที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของกลุ่ม3นิ้วขณะที่ล่าสุดค่ะทางด้านของนายเทพมนตรีลิมปพยอมนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยาได้มีการโพสต์ Facebook สั้นๆระบุว่าคาดเดาเอาว่าไม่เกินเดือนกรกฎาคมปีนี้จะถึงคิวพวกนักวิชาการครูบาอาจารย์ที่สนับสนุนพวกล้มล้างการปกครองนักการเมืองเขาคุยกันแล้วจะชำระล้างแผ่นดินกันกลับเนื้อกลับตัวทำตัวกันดีๆอยู่ในระเบียบข้าราชการพลเรือนเถอะจะได้ไม่เดือดร้อนนอกจากนี้ค่ะเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 นายเทพมนตรีลิมปพยอมนักประวัติศาสตร์ยังได้มีการเปิดเผยว่าจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายปิยบุตรและยังกล่าวถึงนายปิยบุตรด้วยว่าน้องท่านอาจารย์ปิยบุตรดูเหมือนจะเริ่มปลุกระดมกันข้ามปีเชียวความวาดหวังเขาจะได้กลับมาเป็นนักการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเร็ววันนี้อาจไม่ทันการเจตนารมณ์ของอาจารย์น้องท่านต้องการให้การปฏิรูปสถาบันสามารถพูดคุยกันได้ในพื้นที่สาธารณะคงหมายรวมถึงทุกตารางนิ้วที่รัฐธรรมนูญให้สิทธิเสรีภาพแม้ห้องน้ำสาธารณะอาจารย์ปิยบุตรคงหมายรวมไปด้วยแต่สิทธิเสรีภาพนั้นก็จำเป็นจะต้องมีขอบเขตเพราะไปก้าวล่วงผู้อื่นไม่ได้ทุกๆครั้งที่อ้างว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิเสรีภาพที่จะพูดเขียนด่าหรือออกมาชุมนุมก็ไม่เคยเลยที่จะอ้างหน้าที่ความเป็นปวงชนชาวไทยพูดง่ายๆอาจารย์ปิยบุตรน้องท่านก็ละเว้นจนถึงกับละเลยที่จะวิเคราะห์ตัวบทในรัฐธรรมนูญมาตรา 4 ให้สาวกและสองเขาสามกีบทั้งผองเข้าใจพร้อมกับมีการทิ้งท้ายว่าขอปิยบุตรอย่าถอดใจจนหนีไปเลยก่อน
เพนกวินอวมอีกค่ะ ตำรวจรุดแจ้งข้อหาหมิ่นศาลรัฐธรรมนูญถึงคุก เผยโดนคดีกว่า 54 คดี แยกเป็นมาตรา 112 ถึง 23 คดี จากที่ทวิตเตอร์ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะ ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ทุ่งสองห้อง เข้าแจ้งข้อหากับนายพริชชิวรักษ์ในข้อหาดูหมิ่นศาลรัฐธรรมนูญในเรือนจำโดยบอกว่า ตำรวจสน.ทุ่งสองห้องเข้าแจ้งข้อหาดูหมิ่นศาลรัฐธรรมนูญต่อเพนกวินในเรือนจำเหตุโพสต์ Facebook เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2563 หลังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีประยุทธ์ไม่ขาดคุณสมบัตินายกกรณีพักบ้านพักหลวงตำรวจไม่เคยเข้าแจ้งข้อหาระหว่างเพนกวินถูกคุมขังมาก่อนทั้งยังไปขอศาลออกหมายจับสืบเนื่องจากภายหลังที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ขาดคุณสมบัติความเป็นนายกรัฐมนตรีจากกรณีพักอาศัยในบ้านพักข้าราชการทหารแม้เกษียณอายุไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะนายพริษฐ์เคยได้รับหมายเรียกลงวันที่ 23 มิถุนายน 2564 จากสน.ทุ่งสองห้องโดยหมายระบุว่าคดีมีนายชวนะไตรมาสเลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญมอบอำนาจให้10 ตำรวจโทมนตรีแดงศรีมาเป็นผู้กล่าวหาแต่ในช่วงดังกล่าวพริษฐ์เพิ่งได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำและยังถูกคุมขังซ้ำอีกครั้งในช่วงต้นเดือนสิงหาคมปีที่แล้วทำให้เขายังไม่ได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาระหว่างถูกคุมขังพนักงานสอบสวนไม่เคยเดินทางเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาในคดีนี้จนกระทั่งวันนี้ที่มีการยื่นขอประกันตัวพริษฐ์ในคดีที่มีหมายขังอยู่จึงได้รับทราบว่าตำรวจมีการขอออกหมายจับจากศาลอาญาในคดีนี้แล้วโดยเป็นหมายจับที่ออกเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2565 ต่อมาค่ะพันตำรวจโทวราวุฒิหนูชูสารวัตรสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องจึงได้ประสานกับทนายความเข้าไปแจ้งข้อกล่าวหาและจัดทำบันทึกจับกุมพริษฐ์ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโดยเวลา 16 นาฬิกาพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหานายพริษฐ์ในข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 198 ดูหมิ่นศาลหรือผู้พิพากษาในการพิจารณาหรือพิพากษาคดีหรือการกระทำการขัดขวางพิจารณาหรือพิพากษาของศาลพฤติการที่ถูกกล่าวหาระบุว่าเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2563 เวลาประมาณ 9 นาฬิกาสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้ตรวจสอบ Facebook พริษฐ์ ชิวรักษ์ได้โพสต์ข้อความโดยการเปิดโพสต์สาธารณะมีถ้อยคำสองข้อความที่มีเจตนาเปรียบเทียบและดูหมิ่นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่พิจารณาคดีกรณีประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 ประกอบมาตรา 82 ในวันพุธที่ 2 ธันวาคม 2563 ว่าเป็นสุนัขซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานอันเป็นการดูถูกเหยียดหยามทำให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือในองค์กรหรือสถาบันทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวทั้งสองข้อความโพสต์เมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2563 ภายหลังศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ขาดคุณสมบัติความเป็นนายกรัฐมนตรีจากกรณีพักอาศัยในบ้านพักข้าราชการทหารแม้เกษียณอายุไป 6 ปีแล้วก็ตามในวันดังกล่าวกลุ่มราษฎรยังมีการจัดการชุมนุมบริเวณ5แยกลาดพร้าวโดยมีการปราศัยวิพากษ์วิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญและกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ต่างๆที่วิจารณ์การทำงานของศาลรัฐธรรมนูญ โดยนายพริษฐ์ได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา โดยไม่ประสงค์จะลงลายมือชื่อในบันทึกการจับกุมและบันทึกการแจ้งข้อหา และจะให้การเพิ่มเติมภายใน 30 วัน ทั้งนี้หากนับตั้งแต่พริษฐ์เริ่มทำกิจกรรมทางการเมืองเขาถูกกล่าวหาดำเนินคดีจากการชุมนุม และการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองไปรวมแล้ว 54 คดี มีจำนวน 11 คดีที่สิ้นสุดไปแล้ว ส่วนใหญ่เป็นคดีที่มีอัตราโทษปรับ โดยแยกเป็นคดีหลังการชุมนุมเยาวชนปลดแอกเป็นต้นมาจำนวน 43 คดี และเป็นคดีที่ถูกกล่าวหาในข้อหาตามมาตรา 112 จำนวน 23 คดี ซึ่งนับได้ว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเท่าที่ทราบข้อมูลค่ะ มาติดตามข่าวด่วนกันค่ะ โดยในวันนี้ค่ะทางทวิตเตอร์ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความว่าเมื่อเวลา 7:28 น.ศูนย์ทนายความได้รับแจ้งว่าสายน้ำเยาวชนผู้ถูกฟ้องด้วยคดีมาตรา 112 ถูกตำรวจปอท.เข้าไปขอยึดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่บ้านพักของสายน้ำพร้อมหมายจากศาลอาญาในตอนนี้สายน้ำถูกนำตัวมาถึงที่สน.ประชาชื่นและตำรวจกำลังเข้าถึงข้อมูลในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตามหมายดังกล่าว ในการเข้าไปค้นดังกล่าวค่ะมีตำรวจจากปอท.สน.สามเสน สน.ปทุมวันและสันติบาลเข้าร่วมด้วยโดยอ้างเหตุผลกล่าวหาว่าเป็นแอดมินเพจทะลุวัง ย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะชาวโซเชียลมีการติดแฮชแท็กคำว่าแฉสายน้ำทะลุวังถอดถุงที่มีการเปิดเผยพฤติกรรมสายน้ำลูกชายของอาจารย์ชื่อดังและแกนนำกลุ่มทะลุวังล่อลวงล่วงละเมิดหญิงสาวซึ่งบางคนอ้างข้อมูลว่าเหยื่อไม่ได้มีแค่คนเดียวส่วนบุคคลที่อ้างตัวว่าเป็นแฟนเก่าของสายน้ำบรรยายเรื่องราวอย่างละเอียดโดยระบุว่าฝ่ายชายโน้มน้าวกดดันให้ร่วมหลับนอนหลายครั้งทั้งที่ไม่สมยอมและบางครั้งมีการถอดถุงยางอนามัยพร้อมบอกให้กินยาคุมแต่แทนที่อีกฝ่ายจะเข้าใจความรู้สึกกลับทอดทิ้งแล้วไปร่วมม็อบต่อ โดยช่วงเวลาที่คบหากันชอบใช้นิสัยชายเป็นใหญ่บงการความคิดและด้อยค่าร่างกายของผู้หญิงซึ่งหลังจากนี้ถ้าสายน้ำรู้สึกผิดต้องไปขอโทษเหยื่อทุกคนและออกมารับผิดชอบความผิดของตัวเองพร้อมหยุดเคลื่อนไหวทำกิจกรรมทุกอย่างเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยในม็อบ หากย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อ 29 ตุลาคม 2563 แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้นัดชุมนุมจากหน้าวัดแขกยาวไปตลอดถนนสีลมได้จัดกิจกรรมศิลปะของราษฎรซึ่งภายในงานนั้นมีการจับจ้วงเชิงสัญลักษณ์เป็นอย่างมากซึ่งก็มีภาพหนึ่งค่ะที่ได้มีการแชร์ในโลกโซเชียลเป็นจำนวนมากและส่งต่อกันในกลุ่มของผู้ชุมนุมก็คือเยาวชนคนหนึ่งใส่เสื้อกล้ามสีดำพร้อมทั้งเขียนข้อความข้างหลังว่าพ่อกูชื่อมานะ ซึ่งหลายๆคนเห็นข้อความบนหลังเยาวชนคนนี้แล้วรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งก็ทราบชื่อต่อมาค่ะคือนายนพสินตีรยาภิวัฒน์ต่อมา 18 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ใส่น้ำพร้อมกับแฟนสาว ได้พ่นสีสเปรย์บนพระบรมฉายาลักษณ์โดยข้อความที่หยาบคาย จากนั้นจุดไฟบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ถนนนครสวรรค์ พร้อมกับทำการตัดธงสัญลักษณ์ประจำพระองค์ และธงชาติออกจากไม้เสาธง และได้นำไม้เสาธงทำลายกล้องวงจรปิดของทางกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ เจ้าของบัญชีเงินบริจาคม็อบเปิดใจค่ะหลังยอดทะลัก 15 ล้านลั่นชัดโปร่งใสขาดอีก 3 เดือนเงินหมดกองทุนอีกค่ะ จากที่กองทุนราษฎรประสงค์ค่ะได้ออกมาโพสต์ข้อความแจกแจงถึงรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับการใช้เงินประกันอย่างละเอียดว่าขอแสดงใบเสร็จและสรุปรายรับรายจ่ายที่มีการระดมในรอบวันที่ 22-23 กุมภาพันธ์ดังรายละเอียดที่แจกแจงพร้อมหลักฐานด้านล่าง ทั้งนี้เราขอแจ้งภาพรวมเบื้องต้นก่อนว่าเนื่องจาก 23 กุมภาพันธ์มีการเบิกสำรองเงินประกันเกินกว่าจำนวนที่ใช้จริงไป 1,430,000 บาทเพราะผิดคาดไม่นึกว่าศาลจะยังคงไม่ให้ประกันดังที่ทุกท่านคงทราบแล้วจึงทำให้ทนายความและนายประกันต้องโอนเงินสำรองกลับคืนเข้ามาและทำให้ปนอยู่บนยอดรายรับของ 23 กุมภาพันธ์เป็น 3,263,511 บาททั้งนี้ในความเป็นจริงรายรับที่แท้จริงก็คือ 1,833,511 บาทขณะที่ยอดรายจ่ายที่แท้จริงของ 23 กุมภาพันธ์คือ 272,000 บาทไม่ใช่ 1,720,000 บาทซึ่งเป็นยอดที่มีเงินคืนสำรองปนอยู่ด้วยทั้งนี้ทราบว่ายอดเงินบริจาคทั้งหมดในรอบนี้จะอยู่ที่ 15 ล้านไม่ใช่ 10 ล้าน ล่าสุดทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชลิตาบันทุวงศ์อาจารย์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์1ใน2เจ้าของบัญชีกองทุนราษฎรประสงค์ได้เปิดเผยกับทางสำนักข่าวเนชั่นซึ่งก็มีบางช่วงบางตอนกล่าวถึงกรณีเงินรับบริจาคเพื่อใช้ประกันตัวเพนกวินและทนายอานนท์รวม2วันกว่า 15 ล้านบาทและยังคงเปิดรับบริจาคอยู่โดยก็ชี้แจงว่าบัญชีดังกล่าวถูกเปิดตั้งแต่ปลายปี 2563 เพื่อนำไปใช้ประกันตัวผู้ที่แสดงออกทางการเมืองซึ่งมีคดีทุกวันและประกันไปแล้วหลายร้อยคดีส่วนบัญชียังคงเปิดอยู่ใครจะบริจาคก็ห้ามไม่ได้แต่หากเงินเพียงพอแล้วก็จะมีการแจ้งให้ทราบโดยเงินดังกล่าวจะถูกนำไปใช้กับคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองทั้งหมดไม่ใช่แค่เพนกวินและทนายอานนท์นำไปใช้ในคดีค้างเก่าและคดีที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตโดยมีการแจกแจงรายละเอียดมีใบเสร็จชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบได้แน่นอนซึ่งจริงๆไม่อยากรบกวนประชาชนโดยตนก็รู้สึกตกใจไม่คาดคิดว่าจะมีคนบริจาคมากมายขนาดนี้ถือว่ามากที่สุดตั้งแต่เปิดบัญชีมา ส่วนยอดเงินบริจาคครั้งล่าสุดซึ่งขณะนี้เหลืออยู่ในบัญชี 13 ล้านเศษนั้นยืนยันว่าไม่เกิน 2-3 เดือนก็หมด เนื่องจากแต่ละวันมีค่าใช้จ่ายวันละหลายแสน โดยที่ผ่านมามีเงินติดบัญชี 1-2 ล้าน แต่ครั้งนี้มีเงินไม่เพียงพอ จึงเปิดรับบริจาค อย่างไรก็ตามนี่ถือเป็นครั้งสำคัญที่เจ้าของบัญชีกองทุนราษฎรประสงค์ ได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับกระแสดราม่าที่ถูกครหาเรื่องการใช้เงินไม่โปร่งใส เพราะต้องยอมรับมีผู้บริจาคจำนวนไม่น้อย ในกลุ่ม3นิ้วด้วยกันก็ตั้งข้อสงสัย ถึงรายละเอียดบัญชีเงินบริจาคว่าจะนำไปใช้ไม่โปร่งใสหรือไม่ค่ะ